เฮอริเคน เล่นไหม
อย่าเล่นเถอะมามิ
เอ้ยนี่ไงบ้านผีสิงอะ บ้ามันไม่เสียวเท่า Viking ที่มันมีเล่นหรอก Viking มันมีสุดละ ผ่าน Viking ไม่ได้ที่เหลือไม่เสียวละ ตามแล้วนะ ตามออกข้างหน้าพร้อมยัง โหสวยอ่ะ
ตาต้าเหมียวเหมียว สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับตาต้าเหมียวเหมียวนะคะ วันนี้ก็จะ ไปกันที่ดรีมเวิลด์กันค่ะ ไปดรีมเวิลด์นะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ดรีมเวิลด์ค่ะ
ความวุ่นวายเช้านี้ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เร็วสิ เดี๋ยวมานะพี่นะ ไอ้พี่น่ารักอ่ะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายพี่แล้วลูกไปแล้ว
บ๊ายบายบินบ๊ายบาย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่ดรีมเวิลด์ ก็ วันนี้ก็ มาดรีมเวิลด์แบบ ไม่ไหว แต่เราไม่เจอเพื่อนแน่นอน ไปกันเดี๋ยวไป
นะคะ ที่ ดรีมเวิลด์ เราประหยัดค่าเข้าไปได้นะคะ สี่คนนะคะ ในเดือนเกิดได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทแน่ เดี๋ยวเอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปซื้อขนมกันเนาะ
ใช่ไปกันเดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องเล่นกันเลยค่ะ
อันนี้ที่ไหนคะ
อันนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้กันค่ะ
เรียกว่าอะไร speedy mouse อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ
ก็คือหนูชอบอันนี้มากสนุกมากเลย
อ่าไปเชิญไป
หนูเคยเล่นอันนี้แล้วหนูแอบเกลือหน่อย อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นแรกนะที่เรา ใจหมด บอกแล้วไง เพราะเราจะแอบกลัวหน่อย
แล้วตารู้สึกไง
หนูไม่ค่อยเสียวอ่ะ
ว้าว
ไม่ค่อยเสียวอ่ะ ไม่ค่อยเสียวอ่ะ
หวาดเสียวไหม
ไม่เสียวเลยครับ
ไม่เสียวเหรอ ไม่เสียวเลยเหรอ
รอบสุดท้าย
นะ
เห็นไหมไม่เสียวไม่เสียว ไป เราก็จะ
ต่อไปเครื่องเล่นอะไรคะ alien
อ๋อ alien ไปเล่นกันเดี๋ยวให้ทุกคนดูสิอ่ะ
รถ
แต่ก็ไม่น่าน่ากลัวนะ มาดูไม่ค่อยน่ากลัว จะมีอะไรถามทุกคนนะคะว่าเพื่อนๆอายุเท่าไหร่หรือว่าพี่ๆน้องๆอายุเท่าไหร่กันคะอย่าลืมคอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะ
Are you ready?
ยับ
Are you ready?
ยับ
Are you excited?
ไปดูกัน
Bye.
ว่าจะมีอะไรบ้าง ที่
มืดตื่อเลย
ไปดูกันว่าจะเจออะไร ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวเพราะเฉยๆไม่ค่อยน่ากลัว
ไงคะ
มันเจ็บเจ็บหลังอ่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวแต่มันเจ็บหลัง
เออแล้วสนุกไหมก่อน
ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ
<laughs>
มันปิดไฟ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 อ่ะ
มันมืดไง
เหมือนที่หยดอ่ะ
โอ้มันมืดใช่ไหม เหมือนอะไรนะ
เหมือนที่หยดเหมือนที่หยดแล้วก็มันแบบ
เหมือนที่หยดเหรอคะ
ที่หยดแล้วก็ หยดถ้ามันมีเสียงเหมือนมาก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปอันถัดไปกันค่ะ
ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่หมามีน่าจะชอบเพราะว่าหมามีชอบนวด
มาไม่ชอบนวด
มันแบบนวดแบบไม่ไหวอ่ะ
เก
แต่เมื่อกี้ fail อีกแล้ว fail จากเมื่อวานก็มาวันนี้ เมื่อวาน fail สองอันวันนี้ก็มา fail อีกหนึ่งอัน
หุยมีที่ที่แบบมีให้นวดเท้าละ
เดี๋ยวค่อย
นี่ไงเดี๋ยวเราไปต่อนี้ก่อนเลย เฮอริเคน กินเอาไหม เล่นไหม
อย่าเล่นเถอะมามี
เฮ้ยนี่ไงบ้านผีสิงอะ ปราสาทบ้านผีสิง
กลัว
กลัวแล้วกันนี่ไงตามเราต้องไปไปกันเป็นกลุ่ม นี่สวยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะบ้านสวยจัง
มามีเคยมาแล้วหนูจำได้
แบบนี้ตอนเด็กๆนี่มันเป็นอย่างนี้แค่นี้
ขอแค่เดินดูเฉยๆ
ใช่เป็นไงคะ
แอบกลัวอยู่ ก็แบบคนจะมาจำสักแย่แล้ว
เราไปกันหลายๆคน มาตาต้าปิดทำไม
หนูไม่
อะไรมีคนอยู่ด้านหลัง จินนึกว่าใครตามมาแน่เลยอ่ะตลกพี่จินอ่ะ ห้องตุ๊กแก
หนูไม่ชอบ รีบรีบเดิน
เป็นไงคะ
ตกใจ ตกใจอ่ะ
ใครตกใจมากกว่า
พี่จิน
นี่คนนี้ทำไมนะเขาทำไมนะ
พี่เจคุยกันดีๆอันนี้มัน
พี่จินตกใจมาก
กรี๊ดเลยฮะ
มีคนมาจับตรงนี้อยู่
กรี๊ดเลยใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปต่ออันถัดไป
และตอนนี้มัมมี่ก็เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะปรับขนาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับผมมองด้านหลัง
มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ my god มันไม่หายเครียดเลยอ่ะ มันสนุกสุดๆเลย มันกรี๊ดจนแบบ feeling แบบว่าเครียดๆอยู่นะ หายเครียดเลย ถามคนนู้นสิ
แล้วพี่จีน่ะเป็นยังไงบ้าง
พี่เจมันจะหลุดออกมาเลยค่ะใจสั่นหัวใจสั่นหมดเลยค่ะ
Black Hole Coaster
อ๋อหนูเคยเล่นจำได้ไหม เสียวอ่ะอันนี้อันนี้เสียวขอไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้มันความสูงหนึ่งร้อยสิบเข้ามาแล้วจ่ายเงินแล้วเปลืองเงิน บ้ามันไม่เสียวเท่า Viking ที่มันมีเล่นหรอก Viking มันมีสุดละ ผ่าน Viking ไม่ได้ที่เหลือไม่เสียวละ
จริงเหรอ
ตาไปเลย เราไปคันสุดท้ายเลยก็ได้ค่ะไป Are you ready? พี่จินไหว้พระเลยอะเมื่อกี้
ตัวทุกที่เลย
อ่าไปแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ตามมาข้างหน้าพร้อมยัง
แต่มันสนุกนะ
เป็นไงคะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะ
เฮ้ยแต่มาเมะมันสนุกนะ
ว่า
ถ้าเราคิดเป็นทหารอากาศอ่ะมันจะ
เป็นไงคะ ไม่เห็นได้ยินเสียงกรี๊ดเลย
เย็ดไปแล้วจำด้วยจำได้ไหมว่า อย่างเงี้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเห็นไหม
ทหารอากาศ
ชอบไหม
ไม่เลย
อ่ะความกลัวสิบคะแนนให้เท่าไหร่ ถ้าความกลัวเต็มสิบ
เก้าไปเลย
เก้าเลยเหรอ
ไอ้แปดแปดพอ
ฝั่งนู้นค่ะออกฝั่งนู้นออก
ลูกค้าที่รถฉี่เรียบร้อยครับขอลูกสายไปนะครับ
ออกฝั่งนั้นโอเค
เราต่อไปเตรียมตัวด้วย
เครื่องเล่นที่หกนะคะคือ Water Splash ก็ใส่ชุดมาเรียบร้อยแล้วชุดว่ายน้ำ
ว้าว พร้อมไหมคะ
พร้อมบอกก่อนว่าที่นี่ดีมาก ขอให้ทุกคนมาที่นี่ต้องมาเล่นที่นี่เลย
โหสวยอ่ะ <laughs> ไหนพูดสิคะเป็นไงคะ เป็นไงคะ
วันนี้อาบน้ำแล้ววันนี้วันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
<laughs> ดูสนุกกันมากเด็กๆแต่ละคน ส่วนแม่ก็สบาย ไปวิ่งหาอ่ะไปอะไรตาต้าเราไปสีอื่นอ่ะไปเข้า Are you ready?
Yes. ว้าวสนุกมากอยู่นู่นโหไกลมาก
คืนนี้คืนนี้หาพี่ตังแล้วคืนนี้หา
พี่ตา
กดขึ้นดิ
ไม่หนูไม่อยากขึ้น
กลัวเหรอ กลัว
หนูกลัวความสูงไม่ไม่ไม่
ไหนบอกไม่น่ากลัวไงฮะไหนบอกไม่น่ากลัวไง
ขออยู่ข้างล่างก่อนตัวหนูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มันเลยปิดแล้ว
ที่ที่เราจะไปที่ต่อไปนะคะก็คือคือ Grand canyon ค่ะแล้วเราก็จะไปกันเลยค่ะไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงก็คือตอนนี้คือบรรยากาศชิลไม่มีอะไร
อะไรนะ
อันนี้ไม่น่ากลัวดีมากเลย
เต็มเต็มอีกแล้ว
<laughs>
โดนน้ำได้ใช่ไหม
กล้องนี้โดนน้ำได้แต่รองเท้าเนี่ยฉ่ำมากเลยตอนนี้
เฮ้ย
กางเกงในเลยตอนเนี้ย
เต็มเต็มเดี๋ยวหันไปดูอีกคนก่อน
ไม่เหลือเลย
นี่คืออีกคนแต่ของดิฉันของดิฉันทั้งตัวไม่ว่าจะหน้าเสื้ เกงรองเท้าครบหมดเลยครับ เหนื่อยปากแห้งเลย
ไหนดูปากสิดูปาก <laughs> สงสัยลิปสติกต้องเข้าแล้วบอกสิ ขอลูกค้าลิปสติกหน่อยค่ะแล้ว
ขอแค่หยิบชาติหน่อยฮะ
ค่ะ นะคะเราเลือกว่าเราจะนั่งตรงไหนค่ะ
เฮ้ย
ฉันน่ะ
ให้มันเป็นสีใสลุงอะ
อ่ะ เต้นเลย ไป มีเพลงอะไร
โอ้แอปเปิลถ้าได้กินแอปเปิลในจะเจอคนรู้
กินไปแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ไม่เปิดเสียงดังจัง
<laughs>
นี่
รองเท้า
โอ้
อันนี้เท้ายักษ์ตาต้าลองเอาเท้าเทียบสิ
ว้าวคนละไซส์กันเลยหนูใหญ่กว่า
<laughs> ของมันนี้ <laughs> ตาต้า <laughs>
เยี่ยมนะ
เป็นปะเท่าเดิมเลย ไม่เห็นจะยักษ์เลย
ยักษ์คือตรงไหนรู้ไหม
ยักษ์ไง
คือตรงคือตรงแค่ตัว
ดูตลกอ่ะ ตัวตัวยาวๆขาสั้น
นี่มันมีนี่สิ
ๆค่ะ ไปไม่มีอะไรละ
ก็สำหรับวันนี้ตาต้าเหมียวเหมียวก็ mission complete แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าใครกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ตาต้าเหมียวเหมียวเยอะๆนะคะถ้าอยากให้ตาต้าไปทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย